อันเว้ย
มันจะเคลื่อนที่ด้วยเดือยของมันนะครับผม
ตายให้มึงใส่ดินก่อนวะ
ที่หนีแสงก็แสงจากหน้าต่างหรือเปล่า มันก็เลยมาทางนี้
น้ำเอาหมวกก่อนดิ
ตัวเล็กน่า
วางดูก่อนเดี๋ยวก็ยกดูเดือยมัน เอาแว่นดู
มันจะป้องหน้ายืดไปจิกอาจารย์
ตอนแรกลูกเห็นว่ามันจะใช้ป้อง แถวเนี้ยก่อนนิ่งๆก่อนจะยืด
นิ่งก่อนจะยืด
เวลาดูมันเห็นชัดเลยลูกมองทางไหนอะ
เนี่ยค่ะ
ตำแหน่งที่มันใช้ต่อไหม ตำแหน่ง
มันเป็นเหมือนในนั้นนะคะมีรูปอ่ะ
พอแล้ว มีปลอกคอ
ก็อื่นก็มีปลอกคอ
เราโคตรอยากถ่ายรูปเลย
มา เขาให้ดูก่อนไอ้เล็กๆตรงนี้ ดูอันไหนก็ได้ จ่อแล้วเลยจ่อ
เฮ้ยมันตายแล้วใหญ่มันไม่เดินแล้ว
เป็นภาพที่โคตรฮาเลยแม่ง มี
นี่นะว่ามันวิบจังแล้วนี่